สวัสดีครับกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแล้วกันนะครับ พบกันเช่นเคยครับกับ ช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำนะครับนำเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับหนึ่งเหรียญนะครับ <coughs> ขอโทษครับเหรียญ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับเหรียญกลมเหรียญนี้นะครับ เหรียญดีนะครับพุทธคุณนะครับพุทธคุณเด่นนะครับราคาเบานะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะครับ วัดบ้านไร่นะครับ นี่นะครับ ชื่อเหรียญไพรีพินาศนะครับสร้างในวัน สุริยุปราคาเต็มดวงนะครับนี่นะครับด้านหลังจะเป็น พระอาทิตย์ทรงราชรถนะครับ นี่นะครับเหรียญดีพุทธคุณ พุทธคุณดีนะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ สามแปดนะครับพศวันที่ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ตุลาคมสองห้าสามแปดนะครับ นี่นะครับ รุ่นไพรีพินาศนะครับรุ่นไพรีพินาศ นี่นะครับ ปลุกเสก สุริยุปราคา เต็มดวงนะครับยี่สิบแปดตุลาคมสองห้าสามแปดนะครับ ธรรมชาติของเหรียญนะครับพระแท้นะครับเหรียญนี้เป็นพระเป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้สภาพหิ้งนะครับสภาพเดิมนะครับช่องส่องพระเสืออุบลนะครับนำมาให้ดูกันนะครับ ความหมายของพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์ทรงราชรถก็คือ พระอาทิตย์ก็คือแสงสว่างนะครับขับไล่ ความมืดนะครับ ก็คือสุริยุปราคาเต็มดวงนะครับก็คือ เมื่อความมืดเข้ามาปกคลุมนะครับจะได้แสงสว่างนะครับ ความหมายดีนะครับแสงสว่างจากพระอาทิตย์นะครับ นะครับทำให้ชีวิตเรานะครับ พบแต่แสงสว่างคำว่าไพรีพินาศนี่ก็คือ นะครับพุทธคุณก็คือสามารถปกป้องคุ้มครอง นะครับสิ่งไม่ดีนะครับสิ่งไม่ดีทั้งหลายนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ ตัดฉีกนะครับด้านข้างจะเป็นตัดฉีกนะครับ นี่นะครับ ความงามธรรมชาติของเหรียญนะครับผิว เดิมนะครับทองแดงลมดำ นี่ผิวลุงมีนะครับนี่ใบหน้าของหลวงพ่อคูณนะครับ เส้นสายลายพิมพ์ สวยจริงๆนะครับเหรียญนี้สวยมากเลย ผิวเดิมนะครับสภาพหิ้งนะครับไม่ผ่านการใช้อันนี้ อันนี้ของ ของลุงนะครับไปค้นเจอของลุงอยู่ที่หิ้งนะครับ เลยขอเอามาลงช่องเป็นเหรียญดีเป็นเหรียญมงคล อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญของหลวงพ่อคูณเรานะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธโคราชนะครับนครราชสีมานะครับ ใบหน้าหลวงพ่อคูณสดใสยิ้มแย้มนะครับสุดยอดนี่นะครับ อ่านแกะ แม่พิมพ์ของช่างสวยจริงๆนะครับนี่นะครับ ดู ดูใบหน้าหลวงพ่อรูปร่างหลวงพ่อนะครับเหมือนเสมือนจริงนะครับ นั่งยองๆนะครับเอกลักษณ์ประจำนะครับริ้วชายจีวรคมชัด เจนนะครับโค้ดชัดเจนนะครับ ความงามผิวธรรมชาตินะครับ รูเจาะนะครับ บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของเหรียญแท้นะครับ นำเสนอให้ดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญดีที่น่าเก็บสะสมนะครับ รับรองนะครับพุทธคุณสุดยอดปกป้องคุ้มครองนะครับ มีเหรียญนี้พกติดตัวติดกายนะครับไปโอ้โหเดินทางนี่มั่นใจอบอุ่นได้เลยครับตั้งนะโมสามจบขึ้น นะครับอาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และก็บารมีของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เมตตาท่านแคล้วคลาดนะครับ ชนะได้ทุกอย่างนะครับไพรีพินาศนะครับ ใครคิดไม่ดีอะไรที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เหรียญนี้ถ้าใส่กรอบทองนะครับพกใส่แหนบพกติดกายติด เดินทางนะครับ เป็นน่าจะเป็นสิริมงคลกับ ผู้ มีเก็บไว้บูชานะครับ เดิมๆสภาพเดิมๆนะครับสวยมากนะครับวันนี้ ไม่ผ่านการใช้นะ มาจากหิ้งจริงๆนะครับ ของลุงนะครับมาให้ดูให้ชมกันอีกหนึ่งเหรียญของช่องส่องพระ เสืออุบลนะครับ รอยตัดฉีกของพศนะครับ สองพันห้าร้อย ขึ้นนะครับ นี่ กระแสเหรียญนะครับพระอาทิตย์เป็นแฉกๆนะครับ สั้นสลับยาวนะครับหรือยาวสลับสั้นสลับสั้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญ ที่อยาก ให้ได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับ ท่านที่ผู้ติดตามชื่นชอบนะครับช่องส่องพระเสือบนนะครับ มีเหรียญนี้มาให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง นะครับ ราคายังไม่แรงนะครับยังออยู่หลักร้อย กลางๆถึงหลักร้อย ปลายๆนะครับ อนาคตอาจจะขึ้นนะครับ อาจจะมีขึ้น แต่ว่าพุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับ ชื่อเป็นมงคลมากเลยนะครับ ไพรีพินาศนะครับและ จัดพิธีใหญ่นะครับพิธีสร้างในวันที่ สุริยุปราคาเต็มดวงในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าสามแปด นะครับ เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มงคลนะครับ สุดยอดอีกหนึ่งเหรียญ ของ หลวงพ่อคูณปริสุทโธเรานะครับ สร้างมาเพื่อให้ลูกให้หลานนะครับได้พกติดกายติดใจน้อมรำลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เดินทางไปไหนปลอดภัยว่างั้นเถอะนะครับมีท่านไป เดินทางไม่ว่าจะทางไหนทางบกทางเรือทางอากาศทางรถยนต์หรือเข้าป่าเข้า ดงนะครับสำหรับผู้ที่ ชื่นชอบการผจญภัยมีเหรียญนี้พกติดกายติดอุ่นใจเลยครับ รับรองว่าท่านได้นอนหลับแน่นอนครับอาราธนาท่านบูชาท่านในคุณของท่านนะครับ ขอให้มีความสุขมากมากๆนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่มาเปิดดูช่องส่องพระเสือบนนะครับเข้ามาใหม่ก็ดูให้จบคลิปนะครับมีเหรียญอะไรจะนำเสนอนะคราวต่อไปนะครับ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจนะครับคนละไลค์ก็ได้นะครับ นะครับ สุดท้ายนี้ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ความสุขทุกท่านทุกคนเลยครับ สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ